บิวเอาอะไรมาฉีด มึงฉีดอะไรเนี่ย เอาอะไรมาฉีดเนี่ยฮะ
แม่มันไม่ใช่เข็มฉีดยาแม่มันคือ อายอิลิกเซอร์ เข็มฉีดยาคือมันรักษาใต้ตาดำอะแม่ แม่ก็รู้ใช่ไหมหนูเป็นคนนอนเช้าตลอดแล้วเจ้าตัวนี้คือ ช่วยมาก
อะไรนะ มันช่วยอะไรนะ รักษาอะไรนะ
ก็ช่วยรักษาใต้ตาดำไงแม่ แถมยังเป็นผลิตภัณฑ์จากยุโรปสารสกัดจากคาเวียร์เข้มข้น เนี่ยนะ ใช้แบบเพียงแค่แตะแตะตรงใต้ตา5จุดแต่หนูไม่ถึง5จุดหรอก เอาแค่นี้พอ เพราะว่ามันช่วย ไม่ต้องทาเยอะ หนูอะ ส่วนคนอื่นไม่รู้นะคะ นี่ แค่นี้นะคะ เนี่ย ต่างจริงๆนะ
มันดีจริงๆเหรอ
แน่นอนค่ะ
ถ้ามันดีจริงใช้ให้ฉันด้วยดิ
ได้ค่ะ เนี่ยคือเนื้อซึมเร็วมากว่าไหม ทาแป๊บเดียวคือ รู้เลย นี่นะคะ เนื้อก็จะแห้งเร็วมาก
จริงๆค่ะ สัมผัสรู้สึกได้
ดีสุดค่ะ อายอิลิกเซอร์ค่ะ